ตอนนั้น
สวัสดีครับ วันนี้จะมา แชร์วิธีการ
คือเขามองไม่เห็นการก่อสร้าง
แก้ สายยางแตกนะครับ สายยางแตกจะส่งผลให้น้ำในสายยางเราไหลออกนะครับ เราจะมีวิธีแก้กันยังไงมาดูกันเลยครับ
ยิ่งไปไม่คุ้นชิน
ผมสมมุติว่า
อุบัติเหตุกันอีก
เขตนี้
เอาล่ะนักข่าวของเรา
ถึงเขตนี้
นะคะไปที่คนในพื้นที่เลย
เป็น
สุรพงษ์คำฉิมค่ะอดีตกำนันตำบลจำจานใหญ่อยู่ในสายกับเราแล้ว
ส่วนที่สายยางแตกนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราก็แค่
คะ
ตั
ครับสวัสดีครับ
ดให้พ้นส่วนที่มันแตกนะครับ ตัดให้มันขาดเลยนะครับ
ว่ากลางคืนเป็นยังไงบ้างคะ
ตัด สมมติอันนี้ตัดขาดปุ๊บ
อ๋อไอ้ที่เกิดอุบัติเหตุที่บ่อยนั้นนะครับ
อันนี้ก็ตัดทางนี้ก็ตัดให้มันขาดนะครับ
ก็คือ
แล้วก็เอาส่วนที่มันแตก
มันเป็นจุดการก่อสร้างถนนสี่เลนนะครับ
ทิ้งนะครับ แล้วก็เอาปลาย
ครับเมื่อก่อนมีการก่อสร้างถนนสี่เลนแล้วนะครับ
ส่วน
ก็จะมีไฟ
ปลายทางนี้แล้วก็ส่วนปลายทางนี้มาต่อกันนะครับโดยที่เราเอากาว
ส่องสว่างอยู่แล้วนะครับ พอเราทำถนนสี่เลนนั้น นะครับไฟส่องสว่างนั้นมันหาย
ปะท่อ
นะครับ มันหายไปไม่มีเลยงบประมาณหรือต้นไม้ไปอย่างไรแต่
PVC ที่ใช้
ในช่วงที่เป็นเนินนั้นไม่มีนะครับ
ทั่วไป มาเป็นตัวประสานนะครับ
แต่ส่องสว่าง ลงเนินแล้วจะมีไฟสว่างจนถึงสิ้นสุดโครงการ
อันนี้นะครับกาว ทั่วไปเลยนะครับมาเป็นตัวประสานนะครับเราก็
นะครับ ทีนี้ตรงที่ไม่มีไฟส่องสว่างนั้นมันไม่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ทา
นะครับ ตรงนั้นก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบติดตามให้หน่อยนะครับ
ตร งทางอันนี้นะฮะ
ปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วหรือยังคะที่มีการทำถนนแล้วไม่มีไฟส่องสว่าง
ทางที่เราตัดทาง นี้ แล้วก็ตัด ทางที่เราตัดทางนี้มา ทาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามา
เกิดขึ้นเมื่อ การก่อสร้างถนนสี่เลนเลยนะครับ
เสียบเข้าด้วยกันนะครับ
ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วแต่
แล้วรอสักพัก กาวแห้ง
ไอ้ไฟส่องสว่างเมื่อก่อนมันมีอยู่แล้ว และที่สร้างใหม่ก็มีแต่ช่วงที่เป็นเนินนั้นมันหายไปก็เลย
ท่อที่เรามาประกอบกันก็จะติดกันแน่นนะครับ
ไม่รู้ว่างบประมาณมันหายหรืออย่างไรนะครับชาวบ้านก็ได้สอบถามมาบ่อยมากเลยครับ
แล้ว ภาพที่เราติดมาก็เป็นแบบนี้ฮะ
ขึ้นเนินนี่ถือว่าเป็นระยะอันตรายพอสมควรเหมือนกันเพราะถ้าหากเราขับมาเร็วๆไม่ทันระวัง
มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ที่ผ ม
มันสามารถ
ครับผม
แก้นะครับติดแน่นมากครับ
ลงได้ ดิฉันขออนุญาตถามเผื่อไว้ด้วยในพื้นที่ใกล้เคียงกันนิดนึงมันมีท่อระบายน้ำที่มีการก่อสร้างเหมือนกันใช่ไหมคะจุดนั้นก็ไม่มีไฟเหมือนกันค่ะ
ดึงก็ไม่ออกครับ วิธีแก้ สายยางแตกก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับตรงนั้นจะเป็นจุดต่อ